ถือว่าเป็นผู้ที่มี
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนการศึกษาและทุนดำเนินงานของมูลนิธิสถาบันแสงสว่างในพระอุปถัมภ์ ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 WBTVwatyannawa เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนการศึกษาและทุนดำเนินงานของมูลนิธิสถาบันแสงสว่างในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่า พร้อมกันนี้พระเถระ WBTVwatyannawa ประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาส กรรมการอุปถัมภ์ ประธาน พุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี สำหรับผ้าป่าสามัคคีจัดขึ้นโดยคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันแสงสว่าง ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ชมรมผู้ปกครองและครู ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียน
โอกาสนี้
มีความประสงค์ที่จะจัดให้มีการร่วมบุญ สมทบทุนกองทุนการศึกษา และทุนดำเนินงานของทางมูลนิธิ สถาบันแสงสว่างในพระอุปถัมภ์ เพื่อศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ที่มีความบกพร่องทางสมอง เด็กพิเศษ เช่น ออทิสติก ดาวน์ซินโดรม บกพร่องทางการเคลื่อนไหว สมาธิสั้น พัฒนาการล่าช้า มีปัญหาการเรียนรู้เฉพาะทาง และบกพร่องทางสติปัญญาเป็นต้น โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุลี เจ้าวาดวัดยานาวา พระศรีวชิราภรณ์ รองเจ้าคณะภาค 8 ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานาวา เป็นกรรมการอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ ดร.ศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์ เป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาส นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถานศึกษา ร่วมเป็นกรรมการอุปถัมภ์ตลอดจนประธานจัดผ้าป่าสามัคคีเพื่อทอดถวายในครั้งนี้ด้วย
ในเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จในครั้งนี้ พิธีการทุกสิ่งอย่างได้บริบูรณ์จบลงด้วยดี